วันนี้ก็มีเรื่องราวที่ ครบถ้วนนะคะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้กันเลยค่ะ ก็คือ Social Today สำหรับวันนี้นั่นเอง วันนี้เป็นเรื่องราวที่ รถโดดคนดีด พี่ชอบโชว์พาวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันค่ะ โอ้โห ลีลานะคะ คือเป็นลักษณะที่ เออเขากำลังบิดรถมอเตอร์ไซค์นะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าในท่าทางของเขาก็มีการเหมือนพยายามเอ่อทำโรตีใช่ไหมอ่าเพราะโดยปกติเราจะคุ้นชินกันนะคะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อจะถ้าเป็นเอ่อคนอินเดียเขาก็จะมีการทำโรตีกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมแต่นี่ก็คือมันไม่ใช่แบบว่าโต๊ะหรือเคาน์เตอร์ในการทำโรตีนะแต่คือเหมือนเขาเป็นสายแว้นน่ะแล้วก็แบบแหมอยากจะทำโรตีขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็อัมสะบุงสะบัดใหญ่โตเลยตอนนี้ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปวันนี้นะคะ เออ นะ อ่ะดูบิดบิดอ่ะมีลีลาอ่ะเอ้ยอืม จริงๆ ถ้าถ้าถ้าบนโต๊ะนั้นนะมีอุปกรณ์ในการทำโรตีเราก็อาจจะคนในที่อยู่แถวนั้นอาจจะได้กินไปด้วยเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ผ่านทาง Social Today ของเรานั่นเอง
WeRnews ข่าวในมือคุณ